งามเลยโป้พอน้อยเป็นลายเด้
อะไรจังหวะมันยาวนะ
นะ เป็นสูงเลย อ๋อจ้ะ โอ้ยังโอเคไปนะ อุ๊บนี่ พอแล้วเนาะ
หมูกัด กับปูแดงแม่ของก็
ครับทักทายสบายดีสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสกุลทุกคนสบายดีตอนเช้าๆทุกคนเลย เช้ากับแปดเก้าโมงสิบโมงเลยตอนเช้ากับเพราะว่าเช้าอีหลีรอฝนตกทุกคนเลย ฝนตกค้ำเข่าแล้วเนี่ยใครแต่บ่ทำบ่ได้เกี่ยวเถื่อทุกคนเลย ฟังเมืองฝนฟ้าอากาศกำลังติดตามอยู่ ว่าเมื่อไหร่แท้ฝนยังคิดเช้าจังคิดเกี่ยวนะก็เลยบ่ได้เกี่ยวเถื่อ มื้อนี้ออกไปดันเปาะก็มื้อนี้ไปหาในอยู่ในกินก็ หาปรากฏมาแกงก็ <laughs> อาหารหลักทุกคนเลย หามันนี่ไปสองคนครับแม่น้ำหวานมันนี่กะ
ดี
หาหน่อไม้พร้อมตักน้ำกินพร้อม
เกือหมูเกือไก่
เกลือหมูก็ใกล้พร้อมเลย ฝนตกเป็นเศร้าน้ำจนไหลนะ จอกๆอยู่ เปียกเบิดเข่าใครแต่แดดตกแล้วก็แดดแห้งอยู่ คันเฮาเฮ็ดมัดกระดับนั่นนี่แห้งไวอยู่ โอ้ ทำบ่จุ่มว่ะ เฮือนั่นตากเข่าอยู่เพราะนาเพิ่นไปแล้วเพิ่นยังเกี่ยวอยู่ โอ้ผลน้ำจนอ่างเลย
โยกมันแห้ง
แห้งเติบ ป่านนี้แล้ววะ มาจึง ขากลับค่อยตักเมื่อหาบเมื่อกิน น้ำดื่มทิพย์ <laughs> น้ำดื่มทิพย์เลยเนี่ยอยู่กลางทุ่งนา น้ำอยู่น้ำกินเขากะ
กินบ่
บอกกินแล้วก็มาเนี่ยตอนแรงจะได้ขึ้นมาเกี่ยวเขานานนี่แหละตอนแรงโทษนี่ นะก้อยไปแล้ว ถ้าฝนเศร้าบ่เศร้าจะคือ ผู้ดีเกาะสันนี่ ตะแรงนะขึ้นมาเกี่ยวนี่ตะแรงนะ ฮะแต่มื้อนี้ไปหาหน่อไม้ก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง <laughs> หาปลากดมาต้มก่อน มาแกงซะก่อน มาไฮมาไฮช่วงนี้ก็ทั่วเริ่มเป็นแล้วทุกคนเลย นะป๊อดตุ๊ กำลังงามเลยป๊อพอน้อยเป็นลายเด้
อะไรจังหวะมันยาวนะ
นะ โอ้ เก็บเมื่อต่ำ ถั่วนี่ นี่
นี่นี่จะตุย
แก่ตัวแก่ก็มีนะ
แกะไว้นึง
แก่เก็บเก็บไว้หนึ่งก็ กระเป๋าเก็บรอบหน้าเนาะ
เก็บมือนะนี่นี่นี่ตัวนี้
แก่นะเฮ้ย
ตุยค่ะ
กระตา
อือ ตาขาหำ
อ่ะ ของกินเฮา อืม
คุณนังกระป้ายังยางอยู่พุ่น
อืม ถ้าเป็นหลางโทยามนี่โทษนะ ฝนตกห้ำมื้อเช้ามันจะมาตึงครับ ส่วนน้ำใหม่ก็บ่ได้มาเอาดดแล้ว จนสูงแล้ว อ๋อจ้ะ ออกหลายแล้วบ่ นอเดียวนี่มัน เฮ้ยเฮ้ย มันสูงละ เอาเขามาเกลือไก่พร้อมทนนะนะ ไก่ซุ่มบ่ไม่ก็มีไก่น้อยนะ ซุ่มมันออกไปหากินอยู่ป่ายังบ่มาก็มีเถื่อมีแต่โตซุ่มนี่มันถ่ากินอยู่ สอหาในหอมใส่แกงน้ำไหม้ก่อนคนนี้ ผักแงะแงะ ผักนางแงะมันผักอีแงะ <laughs> นี่ หลกเลย นี่ ใส่แกงหน่อไม้บอกเลยหอมขึ้นใจเลยตัวนี้นะ ผักขี้แงะ ผักอีแงะให้ทนนี่ ไปจะหน่อไม้หาหักหน่อไม้แล้วกลับ นี่สอบเบิงบวบใส่แกงหน่อไม้ก่อน แกงหน่อไม้ต้องมีบวบใส่เป็นแซ่บคนนี้ เห็นแล้ว เดี๋ยว โอ้ยังบ่แก่ไปเลยนะ เมื่อนั้นจะฝากนี่ อุ๊บนี่สองหมาก มีพอดีดิหน่วยนั้นยังอยู่นะ ไปก็ หน่อไม้น้ำนี่ ผู้ที่เศษมายามนี่นะ พอหาตลอดแล้วต้มจืดไว้ จากหนอสามหนอ
สามเนาะ แต่น้องงามๆอ่อนเลย
ออกกัน นอนหนึ่ง
หน่อไม้อ่อนเลยงาม
ฝนห้ำมันออกรู้ด้วยแหนงมันนี่แกงแซ่บนะ
แกงมันจะเอา
แต่ปอกย่างอยู่แต่แกงได้แซ่บแหนงมัน ขึ้นสูงแล้ว มันเอาโพด ตอนนี้ก็ โอ้โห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 ของแท้เลยของแท้เลยนี่ เห็นนะ อืม
ได้หลายดวงเลยเด้ พอเพียงละ
อ๋อทุกก่อนนี่แหงออกหลายก่อนนี่นะ
สองสามดวงผู้ให้
คุณอะ งามๆเนาะ
อือฮึ
นี่ นอนนี่จ้ะ
หน่อดินแกงแซ่บได้ อีท้อง
นอตำมันแกงคัก พอแล้วเนาะ หลายเติบคนนี้
แกงหลายบ่แซ่บ
แกงพอดีแซ่บแกงหน่อไม้ไหลนี่ แกงเต็มหม้อเต็มแหกหลายก็บ่แซ่บเลย แกงพอดีตักถ้วยหนึ่งสองถ้วยหมดนี่โอ้ยพอดีกินฮอด
กับปูแดงก็ได้มื้อนี้
กระปูแดงก็มี
อืม
คักได้สะแกงใส่กระปูแดงพร้อม
เสียแต่หอยเลือไม่ได้เอามือ
หอยเดือจ้อยไปเลยที่หอยเดือ
มันถึงแล้วเนาะไม่แซ่บแล้ว
ดดนะ ไปจะกินนะ ใส่บ้องมาได้นำตืมกัน
บองมันก็งามนะมันทอดนะ ก็มีแต่มดงาม
งามหลายฝนตกยาน้ำท่วมคืนนี้ยอดน้ำใหม่ <laughs> กำลังว่าจะกลับแล้วผัดเห็นมักทั่วนี่มาเอามักทั่วนี่แล้ว
เอาตัวงามๆในระยะละ ตัวนี้มันยังไม่ตื่นค่ะ
เรือโตงามรถ
กำลังเป็นมันก็หลาย
เอาแล้วอย่ามาบ่ทันยังมันแก่เลย ปิดรถ โอ้โหอยู่ไหนโอ้โห
อู้ตัวไหนแห้งงามพุ่นนะต้นดิ้
พูดอ่ะโอ โห
มาโทผู้พร้อมเฮ้ย
นี่ตัวนี้ข่อยมากนะนี่นี่นี่เอาเลยบ่
เอา
ความใหญ่ก็บ่เอาเลยเนาะตัวผู้นี่ นี่นี่ปอ
โอ้ แม่ตุยตุย เยอะตัวนี้แหกตุยนี่
โอ้
ที่หลายอยู่แต่มันตุย
หนอนใหญ่ เดี๋ยว
เอ้ยได้ของมากเนาะหาบ่รู้มีทอมักกำพร้าเดี๋ยวนี้บ่
มีหน่วยเดียวนี่บ่จัก แววแววน้ำไปกินก้อนบัดนี้ โอ้เด่นฮ้อนขนาด
ฝนจะตกอีกบ่
ประมาณนี้ก็สิบสองโมงเลยยังไม่ไปขึ้นจากเกี้ยวเข่าอยู่ โอ้ทนเป็นทนไปก็สู้ ฝ่าวมันแล้วยันฝนตก หากระสอบกระซ้ำมาใส่ มีดพาเราเหล็กมาปอกซอยกันแล้วไว้จะน้อยสวยได้อยากเขานี่เลย สิบสองโมงเลยนี่ แกงหน่อไม้สุก โอ้ตู้ ส่วนนี้เป็นบวบนี่ ทั่วก็ได้หลายเติบทั่วกันเลย เออมาปอก ซอยกันแล้วไว้ อืม
สบายดี
อืม
หอนเด้
กลัวจะได้กิน ส่วนต้มจืดซะก่อน
จืดไว้ดอกหน่อไม้งาม
กาฟด บุบบุบบุบจะน้อยก็ได้เรื่องกันเนาะ
จืดไว้ อ่ะถึงไปคืนขึ้นบ้าน ใช่ทำเอิ้นมากินข้าว
กำลังตำข้าวเบื่อ กินบ่เป็นนี่เนาะ
บ่ได้
เอาเอามาเฮียเอามาเล่นซินี่
ต้มหาไหม
ไปจ้อย
เอามาหาไหม หาไหม
ไปเลยนะ
พี่เรียกว่าลดความดันตั้งส่งพี่เดินนะไขมันอุดตันเส้นเลือดเออ
ต้มกินแล้วบ่นี่บ่ หนีแล้วเขาบ่ได้เสียเงินซื้ออยู่ซื้อยาบัดนี้
<laughs>
ไขมันตันศอก
ทำไม
มวยกินแล้วเด็
ตันส่งความดันในเรื่องคนนี้
ต้มอยู่ก็ถ้าได้โดนนะ
มันทำได้ดี
กินหลายๆจึงดีกินน้อยบ่ดีเลย
กินหน่อย
กูมากูมากินอยู่นี่แหละพกมาหอน
ใครแต่มาบวบอยู่สวนมีหลายคนเลย แกงใส่แซ่บ กินเนื้อหลายมันแม่พยาธิหลายคน กินแกงหน่อไม้เอาเพราะแม่พยาธิบ่หลาย
เป็นจะเอาอยู่วะ
แต่แต่ว่าเจ้าของหาบ่ได้คนเอ้ย เว้าไปผมมีกำลังใจให้เจ้าของเองนี่แหละ
กินได้ไหม
อืมเจอก็เยอะโก้ย พกนะ จองมาจ้อย เชื่อจองเฮา
บ่ฮู้
เสียบ
ทำก็ไปเนี่ย
เฮ้ย
อืม ตามจะนั่งนี่แหละค่ะค่ะ เออโอเคถ้าแต่น้ำไม้สุกก่อน เออก่อนนะไม่เนาะ
อืม ขอน้ำสิ ยังบ่พอน้ำบ่พอนี่ เออน้ำบวบโอ้ยเฮ้ยจะใส่หลายเด้
เออเออ
คือน้ำบวบอีก
ระบบแก่สำเอาน้ำใช่ไหม
อืม
เจ้าของพอดีเป็นไงคะวะ อ่ะลองมัน
อ่ากระปูแดง มีกระปูแดงพร้อม
แดงพ่อมักบวบพ่อ อืม อืมตัวนี้ ผักสะแงะลูกไซส์แบบ
ใส่ สะแงะตัวมันน้ำหอมเนี่ย
แงะก็เอาซะหน่อยจะได้จามยอด
อย่ามันอย่ามันดับ
อืม
ไว้สนาน้ำเนี่ยคงดีไม่หน่อย บเลยคนนี้ แซ่บเป็นหู้ไปหลบนี่คนนี้ อือหือ อืม สุกแล้วสุกแล้ว
นี่แต่กินข้าวแล้วเป็นยัง
โอ้ไป
เย้แล้วเราไปนี่
ก็ลงเกี่ยวข้าวเลย เอาข้าวลงเกี่ยวข้าว
อืม
เมื่อวานนี้ก็ ทำข้าวปุ้นพันหนึ่งนะ
นี่แหละ
ลูกกัด
กับปูแดงแม่ของเกาะ
ไม่ได้นั่งเก็บ
ว้า
มามามา
ว
กินข้าวสวยน้ำกันข้าวง่ายน้ำกันคนนี้ แกงหน่อไม้มื้อนี้ ใส่ปลาดุก มื้อนี้นะกับกระปูแดง
แม่ของเกาะ
ปูแดงนี่ แมงเขาเกาะพร้อมโอ
แม่ของเกาะแม่ของเกาะ
้ แมงเขาเกาะ อันนี้เขามามา
แซ่บแซ่บ
ถั่วเป็นแกงทำไมไม่ได้
น่ากินเยอะ
ก่อนจะครับหมอนอกขึ้น
อืม
บ้านเจเจเราไปโฮมมะขามพุ
ข้าวกับปูมา ของแซ่บ
เวลาจะมันน่ากับผมได้สามที่ตัว
อืม
อันนี้แมวเนี่ย
ผมไม่เชื่อผีบ้าอยู่นี่นะ
แมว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  อ่ะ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 
มีมีผีบ้าจะมี
หวานครับ